ระหว่างที่รอเราก็ปั้นเป็นก้อน รอนะครับ มันล้ำอี้มันล้ำมันเหลืออ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วครับ วันนี้จะทำเมนูนี้นะครับ จะทำเป็นเนื้อลุงอ่องใส่ไม้กินได้นะครับนี่ไม้ตัวนี้ครับผมนี่ก็ใกล้ๆนี่ครับผม มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือชูรสครับผมขมิ้นครับพริกแดงครับผม หอมหัวใหญ่มะเขือเทศ หอมขาวนะครับขิงข่าตะไคร้ครับผมต้นหอมผักชีก็น้ำมัน นี่นะครับไม้ตัวนี้นะครับไม้กินได้นะครับผม จะทำเป็นเนื้อลุงครับ คุณผู้ชมเคยเห็นแล้วก็จากคลิปแรกครับคลิปก่อนก่อนหมดแล้วครับ คลิปแรกผมโคราชานเคยทำแล้วครับ แต่อันนี้จะทำเป็นใส่น้ำนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับอันนี้กินไม่ได้ละ นี่ครับผม ต่อไปก็เดี๋ยวจะ เตรียมเครื่องแล้วนะครับ เตรียมเครื่องวันนี้จะใช้เป็นเครื่องปั่นนะครับคุณผู้ชม มันจะละเอียดดีหน่อย ไม่ได้ใช้โคกวันนี้ครับ ผมใช้เครื่องปั่นสักวัน เตรียมเครื่องปั่นมาแล้ว นี่ครับผม ปั่น เอาละครับ นี่ครับผม นี่ครับ ไปกดเปลี่ยนกัน ไปแล้วครับ มีการบดหมูอีกทีนะครับ อันนี้ไม่สับแล้ว บดลงไปอีกเลย โอ้โห ยังไม่ได้ใส่เลย โอ้ ไม่รู้เนี่ย ของนะ ใส่เครื่องบดอีกที นี่คนใช้เครื่องสักวัน เนื้อลุง เนื้อลุง ดูนะครับ แล้วก็เอามาขยี้ให้เข้ากันเลยครับผม โอ้ ปรุงเครื่อง เดี๋ยวปรุงเครื่อง โทษที โทษที ใส่เกลือก่อนนะครับ นี่เกลือครับผม ใส่เกลือ ใส่เยอะหน่อยครับ เกลือ แล้วก็ชูรสครับ ใส่ลงไป ขมิ้น พริกแดง แดงใส่เยอะหน่อยไม่เป็นไร นี่ครับผม กะละมังเล็กไปหน่อย นี่เลยขนาดครับ เนื้อลุงนะครับผม ต้องอย่ารู้นะครับ เนาะ เหนียวดีขนาดครับ เหนียวดีมาก ขยี้ให้มันนี่กันได้ครับ เข้ากันเลย จะได้เครื่องกับอันนี้มันจะได้ผสม ว่ามันจะได้เข้ากันดี ครับ เหนียวดีขนาดครับ เอาละครับ เสร็จแล้ว มานี่แหละครับ ต่อไปจะเป็นวางกระทะแล้วนะครับ แล้วก็จะทอดแล้วนะครับผม กระทะลงไป ใส่เยอะหน่อย มันจะติดกระทะครับ ดูนี่ครับประมาณนี้ รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ ระหว่างที่รอเราก็ปั้นเป็นก้อนรอนะครับ นี่เขาจะทำมาเป็นเนื้อลุงนะครับผม ทำเป็นก้อนไม่ต้องทำก้อนใหญ่นะครับ ถุงมือก็ไม่มี โอ้ใหญ่ไปใหญ่ไป มันไม่สุกข้างในมัน เล็กหน่อย ปั้นประมาณนี้นะครับ มือใหญ่ไปอ่ะ เอาละ โอ้มาเอ้ยไม่สวย นี่เราก็เอาไปทอดอีกที ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวร้อนน้ำมันร้อนก่อนนะครับอ้าว ปั้นเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาลงไปทอด น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ร้อนครับ นี่ครับผม ลุงลองเนี่ยดูนะครับ นี่เป็นของสูตรรัฐฉานนะครับผม วันนี้ทำเป็นเนื้อลุงอ่องนะครับ กลิ่นหอมแล้ววะ ก้อนสองก้อนก็เอาแล้ว ครับผมนี่ครับ ครับ รอประมาณ 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน เอาสุกก่อน เอาละคุณผู้ชม นี่สุกแล้วครับ แล้วก็ผมก็ได้ทอดสุกแล้ว นี่เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะใส่น้ำแล้วนะครับ อันนี้ทอดสุกแล้วนะครับ ดู วางกระทะก่อน ดู วางลงไป ก็ใส่น้ำครับผม น้ำนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นี่ลุงอ่อง เอาละครับ ไปก็ใส่ลงไปแล้วนะครับ ก็ อ่ะ อาปาก ก็หิวข้าวละ ใส่น้ำอีกรอบหนึ่ง นี่ ประมาณนี้เลยครับ ก็ปิดฝาไว้ ประมาณ 10 นาทีนะครับคุณผู้ชม มาเจอกันครับผม เอาละครับคุณผู้ชม มาดูกันครับ ผ่านไปแล้ว 20 นาที เอา 10 นาทีครับผม มาดูกันครับ หรือยังครับผม หนึ่ง สอง สาม ว้าว สุกแล้วครับ นี่ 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 จะเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อลุงอ่องใส่ไม้กินได้นะครับผม กลิ่นครับคุณผู้ชม กลิ่นหอมมากครับ โอ้ สุกแล้วครับ ไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ ไปเจอกันบนโต๊ะนะครับผม เอาละครับ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผม ใส่ต้นหอมผักชีสักหน่อย หน่อยครับผม นี่เพิ่มความหอมนะครับผม กลิ่นมา กลิ่นมาแล้วครับ หิวข้าวก็หิว ใช้เวลาหน่อยนะครับ มันหลายขั้นตอนนะครับผม จะได้กินอะ ว่า 2 ทุ่มแล้วกันนะ นี่ครับ เนื้อลุงอ่องนะครับผม เนื้อลุงอ่อง มาครับ มาครับ กินด้วยกันครับ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหวานของเนื้อแล้วก็เครื่องปรุงตี้เฮาปรุง มีมันหวานมันหอมนะครับ เฮามาทอดให้มันสุก แล้วก็ <coughs> เอามาใส่น้ำกำ อ๋อ น้ำมัน อันนี้ นี่ น้ำมันจะหวานนะครับคุณผู้ชม น้ำเนื้อมันออกครับ ชิ้นหมูมันออก สุดยอดครับผม อ่ะ ก็มือจับ มาได้กะ เอาอ่ะ นึกว่าหิวข้าวละ อ๋อ ใส่แล้วนะครับ มาครับ มาครับ กินด้วยกันครับผม นี่ นี่ มากินข้าวด้วยกัน นี่ครับ ใครอยากขอ ใครอยาก มาครับ มาครับ ด้วยครับ คุณผู้ชม ลองอยากรู้นะครับ ปี้น้องไตลองเฮ็ดตวยขนาด มากิ๋นข้าวจ้อมกั๋นครับ ฮัลโหล เนอะลุง มาได้ มาได้ จำเนาะ น้ำซุปมันครับ สุดยอด สุดยอด มาครับ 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 ด้วยกันครับผม นี่แบ่งไว้คือตากล้อง กว้างครับ ลุง เอาละ กล้องขยับเข้า ค่ำละ ทำงานมา สุดยอดครับผม เนื้อลุงอ่อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ